มึงจะไม่ทำอย่างนี้ มึงถือว่ามึงอยู่ได้แล้วมึงมีคนหนุนหลังแล้วใช่ไหม ไอ้มุดเข้ามุดออกก็เข้าได้ จากสีกูเยอะ ทำเป็นไม่รู้จักใครต้องทำอะไรกูเฉย กูไม่สนบ้านแม่กูมั้งอยู่นะ ถามไอ้วาดูไอ้วาก็อยู่อ่ะ ที่โทร แล้วบอกไม่ได้ยินอะไรเนี่ย มันจะปิดประตูหรือว่ามึงมาหรือยัง
เนี่ยนะคุยกับแตงกวาเลยไม่ต้องมาบอกแกกันไอเบียร์บอกแตงกวาเลย
เดี๋ยวอันนี้เมื่อวาน
มีปัญหาอะไรกันก็ทะเลาะกันนั่นแหละ
ทำหน้าทำตา
เอาเสื้อเสื้อมันตกไปตัวหนึ่งแล้ว
จดยังอ่ะ
อันนี้แล้วนี้ก็หนูจะซื้ออีกตัวหนึ่งสองตัว
ที่กูอยู่ได้แล้วเนาะ
อะไรอ่ะ
ทุกว่า พี่เดินเข้ามาในหน้าธงถามพี่พี่ตอบมาว่าอ่าพี่ไม่ได้ยินใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนอะไรอ่ะแตงกวา
อืม
เออแค่นั้นใช่ไหม
เสียงมึงอย่างนี้ไหมหน้าตาอย่างนี้ไหม
เขาเขาบอกว่าพี่ทำหน้าตาจากเขา
โอ้โห
<laughs> ทำหน้าตากวนจากเขา
โตเดิน ไม่ยินอะไรเลยเดินหนีแล้วทำหน้าทำตาอย่างนี้
ทั้งที่เรื่องมันจบไปแล้วนะตั้งแต่
อืม
ตั้งแต่
เคลียร์กันจบนะคะที่นี่เรื่อง
ถ้าถ้าให้แตงกวาพูดอ่ะ
อืม
คือคนมันทะเลาะกันอยู่แล้วอ่ะแตงกวารู้ว่ามันไม่ได้อยากคุย
เออ จริงๆเขาก็ไม่ควรจะถามผมก็ได้มั้ง
เรื่องงานเรื่องงานไม่ใช่อะไรนะกูเป็นคนล็อกประตูใช่ไหมมึงถึงไหนแล้วจะได้โทรถาม
แตงกวาอ่านถึงคือ เนี่ยอะไรเนี่ย เมื่อวันศุกร์หรือส่งของตอบพี่ก็จำไม่ได้อ่ะเงินทองที่
ไม่หรอก
เดี๋ยวไปดูใบกระดาษ
ไม่มี
เอซีไม่ต้องไปดูใบที่พี่หนึ่งก่อน
แล้วพี่ก็ไม่ได้มีโอนให้เอิร์ธไม่โอนให้
มันก็แปลว่าไม่มีเลย
แล้ววันศุกร์เอิร์ธทำอะไร
จะถามว่างานถึงหรือยังจะถึงกี่โมงกูจะได้รอ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่ดีเลยคำตอบของมึงที่กูรอ
ใส่ใส่วันที่วันนี้เหรอ
แต่มึงดันมาถึงสามสิบนาทีกูอยู่ข้างในกูโทรสามสิบห้ากูยังไม่เห็นมึง
ยังไม่ต้องรอที่รอแค่ปิดกันเดี๋ยวซื้อเรื่อยๆกันเดี๋ยวสิ้นเดือนพี่ก็โอนตังค์ให้บอส
อืม กูดันยังไม่เห็นมึง มึงมาถึงสามสิบนาที โอ้โหมึงเข้ามาเซ็นตอนไหนวะ กูโทรหามึงอยู่ข้างใน สถานมึง
ตอนเขาโทรไปอ่ะมันโทรศัพท์
ไม่ใช่แกงงอ่ะนะนี่นี่ปัญหามันเกิดจากตั้งแต่วันเสาร์ไม่ใช่หรอหรือว่า
ก็วัน
ใช่
อะไร
เสาร์ไงไม่ได้คุยกันไง
ใช่ แต่ว่าแต่
ทำไมไม่เคลียร์
ต่าง
ว่าเหมือน
กันน่ะ
คนต่างไป
เหมือนว่าเขาค้างไงเขาค้าง เขาค้าง โอ้โหค้าง
ค้างแล้ว อาการนี้
ไม่หรอกคนมันทะเลาะกันแล้ว
ผมไม่ผมจะลืมผมจะคิดว่ามันอะไรไปนะมัน
อะไรไปล่ะ
ผมไม่ได้คิดอะไรแต่ว่า
มึงไม่ได้คิดอะไรแต่ต่อมามันเป็นยังไง
จะให้ตอบยังไงอ่ะ
นะผมไม่ได้ยินจริงนะโทรไปเหรอ
เขาถามคำเดียวผมก็ตอบคำเดียวผมไม่ได้ยินแค่นั้นก็จบแล้ว
แค่นั้นเอง อ๋อ แต่หน้าตาอย่าทำอย่างนั้นอีกนะ
โอ้พูดพูดกันนะทงนี่ต้องพูดกันนะทงต้องยิ้มด้วยใช่ไหมเนี่ย
กูสวนเลยนะ นั่นแหละกูสวนเลย
ต้องยิ้มด้วยใช่ไหม
นั่นแหละกูสวนเลย ไอ้นั่นนี่ไม่เอาจริง
ส่วนคืออะไรส่วนคืออะไร
เออ
ต้องคิดเอาเอง
ตีกัน
ฟ้องออกไหมล่ะธนาฟ้องออกก็เอาเลยเออธนาฟ้องออกนะก็สวนเด็กไปเลย
เอาเลยไหมคนละหน่อยไหม เอาดิ
อ๋อ
ก็แค่นั้นแหละ
อืม
เอาเลย
เราก็คุยกันอยู่แล้วว่าแกต้องเข้าใจนะว่าเป็น
นั่นแหละ
เอาเลยไหม
อะไรกัน
เออ
อื
ไม่เข้าใจทั้งเบียร์ทั้งน้าเลยอ่ะทำไมไม่ทะเลาะกันตั้งแต่วันเสาร์ให้มันจบวะ
ผมไม่ได้ทะเลาะเลยพี่
เนี่ยถ้าพี่ได้ทำงานแล้วไม่คิดเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรมันก็ไม่รู้
ผมมานั่งกินอยู่ดีๆเขาก็มาพูดเรื่องอะไรไม่รู้
จริงๆเลยอ่ะ
มันทำจริงไหมล่ะวะ
ไม่รู้นะผมไม่ได้ทำนี่
แต่มึงเข้ามามึงดันเข้ามาลงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีมึงเข้ามาก่อนกูโทรอีก
ท่านจริง
มึงเข้ามาได้ยังไง
จริง
มึงเข้ามาได้ยังไงก่อนกูโทร
ก็ผมอยู่ตรงนู้นเนี่ยกับเอิร์ธเนี่ย
เออแต่มึงลงเวลาได้แล้ว
ไล่หลังกันมา
ไม่มึงลงเวลาได้แล้ว
ยังกลับบ้านไม่ได้เลย
ฮะ
ห้าโมงครึ่งยังกลับบ้านไม่ได้เลยนี่ที่พี่โทร
เออมึงหลักฐานมึงลงเวลาได้แล้ว
เออ
มา
ใช่แกโทรอ่ะก็เป็นก่อนยังช่วยพี่หญิงถูหน้า
แต่ว่าทุก
เมื่อ
ดู
คนอะลงเวลาห้าโมงครึ่งหมดเพราะเราไม่ได้ทำงานแล้ว
ครึ่งหมดแหละเพราะว่าเราเพราะพี่ไม่ให้โอ
ไม่ก็เบียร์บอกว่าหลักฐานมันมีมันมันลงเวลา
เพราะว่าเขาเขาไม่ได้วางสายนะเขาก็ถือมาผมก็เห็นอยู่แวบๆในสาย
อืม กูก็ยังโทรอยู่กูก็ยังโทรอยู่เอากูถามว่าไม่ได้ยินเหรอ
อืม
แล้วเบียร์เข้ามากับใครล่ะ
เขามากับเอิร์ธเลย
อ่ะแล้วเอิร์ธเป็นพยานได้ไหมมาพร้อมเบียร์เนี่ย
เออมันอยู่ไหน
เออแล้วเป็นอะไรผมไม่เข้าใจ
ไม่ถามดูว่าเอิร์ธเป็นพยานได้หรือเปล่า
หน้าตาน่ะเบียร์กับคำพูดน่ะเบียร์ นะนะไม่มีนะไม่ได้ยินเลย
แล้วแล้วอะไรยังไงจะให้ขอโทษหรือว่ายังไง
นี่กูยืนอยู่ตรงนี้ ไม่ต้องขอโทษเวลากิริยามึงทำมา
อ่ะ เขาไม่ได้ดูตัวเองเขาไม่ได้ดูตัวเองเลยนะ
กูเป็นใครกูเป็นน้ามึง
ก็เข้าใจแต่ว่า
กูเป็นศักดิ์กู
เหลือไว้ให้นับถือมั้งผมว่านะ นะเหลือไว้ให้นับถือนะไว้
เออครับขอกราบครับขอกราบสาธุครับอืม
ไว้ ไว้ให้ผมเรียกมั่ง นะคือเรื่องมันจบไปตั้งแต่วันเสาร์แล้ว
อ๋อจบแล้วใช่ไหมกูยังไม่จบกูจะมาคุยกับไอ้กวาแต่กูเห็นหน้ามึงแล้วกูอดไม่ได้
นะผมก็ไม่ได้ ไม่ได้ซีเรียสอะไรเลยผมอ่ะ
กูไม่ซีเรียส
นะพออยากทำงานไม่ใช่อยากมาทะเลาะกัน
มึงอยากทำงานใช่ไหม
ใช่ไม่อยากไม่อยากทะเลาะกันเลย
แต่ไม่อยากมาตอบกูใช่ไหม
เออไม่ต้องคุยกันเลยก็ได้นะนะ
ไม่ไม่อยากมาตอบกูใช่ไหมกูถามมึงไม่ได้เลยใช่ไหมกูจะรู้เรื่องงานกับมึงในในบริษัทนี้ไม่ได้เลยใช่ไหมมึงอยู่ไหน
คืออะไรนะคุย
เวลากูโทรถามเนี่ย
คุยดิคุยดิผมไม่อยากคุยไม่อยากยาวตอนนั้นผม
หรือมึงอยากรับรู้กับกู